มีคุณฤทธิ์นะคะ ถามมาว่าท้องหรือยังพี่ออย น้อง เอางี้ ถามมาว่าท้องหรือยังก็พูดถึงผลเลือดกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้ตื่นตีสี่วันนี้ตื่นตีสี่นะคะ ก็อาบน้ำแต่งตัวล้างหน้าแปรงฟันครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะ 2คนสามีภรรยาก็ขับรถออกจาก บางนาตราดบางนาตราดกลางๆบางนาตราดแถวแถวเมกะบางนานะคะออยบ้านอยู่แถวนั้นแถวนี้แหละ <laughs> ตอนนี้ก็อยู่บ้านนะคะ จากบางนาตราด เมกะบางนาเนี่ย ไปถึงศิริราชถ้าไปตอนเช้ายิงทีเดียวรถไม่ติดนะคะทางด่วนก็ประมาณไม่ถึงชั่วโมง ก็เกือบเกือบชั่วโมงนะคะก็ถือว่าไกลไหมไกลแต่ว่าถ้ารถไม่ติดมันก็คือโอเคแล้วอะนะคะแล้วก็ไปเช้าๆเนี่ยไปถึงประมาณเกือบ6โมงตีห้าสี่สิบห้าตีห้าสี่สิบห้าก็ได้ที่จอดรถนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเสียตังค์ด้วยใช่ปะ <laughs> แต่ว่ามันก็จอดลำบากเหมือนกันเนาะจอดง่ายแต่ว่ามันออกลำบากไง นะคะก็ไปถึงโรงพยาบาลซึ่งวันนี้จะไม่เหมือนปกติปกติออยจะขึ้นไปที่หน่วยเลยค่ะขึ้นไปที่หน่วยผู้มีบุตรยากชั้น6ตึกพระ400ปี แล้วก็ไปยื่นใบบัตรคิวอะไรใช่ป่ะแต่ว่าวันนี้จะไม่เหมือนเดิมก็คือมีใบใบหนึ่งมานะคะคุณหมอให้มาตั้งแต่วันที่ไปใส่ตัวอ่อนแล้วนะคะ เป็นใบตรวจเลือดนะคะเป็นใบตรวจเลือดก็คือต้องไปเจาะเลือดก่อนที่ตึกผู้ป่วยนอกเจาะเลือดแล้วก็รอผลตรวจเลือดประมาณ2ชั่วโมงเนี่ยค่ะ ออยก็ไปที่เจาะ ตึกผู้ป่วยนอกก่อนนะคะไปแล้วก็ไปยื่นคิวเขาเปิดตีห้าครึ่งออยไปถึง6โมงพอดีนะคะ คนเยอะก็เยอะแล้วล่ะเพราะว่าวันนี้เป็นวันอังคารด้วยเมื่อวานไม่แน่ใจว่าเขาหยุดกันหรือเปล่าแต่มันเป็นวันหยุดไงก็คนเยอะนะคะแต่ว่าตรวจเลือดเนี่ยเร็วมากนะคะเร็วนั่งรอประมาณสักพักนึงอะไม่ถึงกับขนาดเร็วมากรอสักพักนึงมันเลขมันจะวิ่งไปเรื่อยๆเขาก็เรียกเราไปเจาะเลือดนะคะ เจาะเลือดเสร็จแล้วก็ไปกิน ข้าวเช้าที่โรงอาหารนะคะเพื่อที่จะกินยาต่อนะก็ เสร็จแล้วก็ขึ้นไปที่หน่วยผู้มีบุตรยาก นะคะตอนนั้นเนี่ยเขาเข้าไปในห้องกันหมดแล้วล่ะออยไปถึงประมาณเกือบ8โมงนะคะก็ยื่นบัตรคิวคุณหมอบอกว่าตรวจเลือดแล้วใช่ไหมคะตรวจเลือดแล้วก็รอผลเลือด2ชั่วโมงนะคะออยก็ คุณหมอบอกให้ไปคุณพยาบาลเขาบอกว่าให้ไปทานข้าวก่อนก็ได้ออยก็บอกว่าทานมาแล้วค่ะก็นั่งรออยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> นั่งรอแล้ว คือนั่งรอเรื่อยๆนะคะคุณหมอเขาก็มาประมาณ9โมง คุณหมอมา9โมงแล้วก็สักพักนึงคุณพยาบาลเขาก็บอกว่า รายชื่อดังต่อไปนี้นะคะผลเลือดออกแล้วนะคะ เดี๋ยวรออาจารย์เรียกชื่อเข้าห้องนะคะก็ตื่นเต้นนะคะ แต่ว่ามันไม่เป็นอารมณ์แบบตื่นเต้นแบบไม่รู้ไงว่าเราท้องหรือไม่ท้อง เป็นอารมณ์ว่ามันจะเหมือนอย่างที่เราคิดไว้ไหม คือแอบตรวจมาแล้วเราได้2ขีดไง กลัวว่ามันจะแบบข่าวร้ายอะไรอย่างเงี้ย เอ้ย เลือดไม่ขึ้น ค่าไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กลัวว่าจะเป็นแบบนั้น แต่ว่าก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะคะ เข้าห้องไปคุณหมอเรียกเข้าห้อง นางอัชรา <laughs> นางอัชราก็เดินเข้าไปในห้องค่ะ แล้วคุณหมอเขาก็ยิ้มเลย ยิ้มคุณหมออิสรินวันนี้น่ารักมาก น่ารักเป็นพิเศษนะคะ คุณหมออิสรินก็ยิ้มเลย ยิ้มแล้วก็บอกว่ายินดีด้วยนะคะ ตั้งครรภ์แล้วค่ะ เป็นไง นะคะ ก็ คุณสามีก็เข้าไปด้วยแหละ แต่ทั้งคู่ก็ยังเงียบๆกันอยู่นะคะ คือไม่กล้าแสดงอาการ <laughs> คือไม่กล้าแสดงอาการ แล้วก็ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะ ก็ไม่ได้อะไรนะคะ คุณหมอเขาก็ดูอารมณ์ดีแล้วก็น่ารักเป็นพิเศษเลยเนอะวันนี้ ก็ถามคุณหมอค่ะ ออยไม่มีใบ มานะคุณหมอเขาไม่ได้ให้มาเป็นใบอ่ะ เขาแค่ดูผลแล้วก็แจ้งเฉยๆว่า ดูผลแล้วก็แจ้งเฉยๆว่าตั้งครรภ์แล้วก็ค่าเลือด ค่า ฮอร์โมน HCG ในเลือดนะคะ 3,194 ได้ 3,194 คุณหมอบอกว่าดีมากเลยนะคุณหมอบอกว่าดีมากเลย ดียังไง ออยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ ก็คงอยู่ในเกณฑ์โอเคมั้ง อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ถ้าเกิดว่านับเป็น กี่วีคแล้วนะคะ คุณหมอเขาก็บอกว่าให้นับจาก วันที่มีประจำเดือน หรือว่าวันที่ใส่ตัวอ่อนก็ได้ วันที่ใส่ตัวอ่อน 15 วัน ก็จะเป็น1เดือน 4 วีคนะคะ เพราะฉะนั้นออยก็ใกล้ๆจะถ้านับว่าท้องกี่วีคก็ตอนนี้ก็ยังไม่เดือนเต็ม ยังไม่4วีคเต็มนะคะ ก็ เกือบแล้วล่ะ ใกล้แล้ว เพราะวันนี้วันที่5นะคะ เดี๋ยวต่อออยใส่ตัวอ่อนวันที่10ไง วันนี้วันที่10 25เนาะ ก็ ขอบคุณค่ะ พี่พลอยพาเพลินนะคะ ยินดีด้วยออยทำ IVF ครั้งแรกนะคะ แต่ว่าก่อนหน้าทำ IVF เนี่ยทำฉีดเชื้อ IUI มาแล้ว 4 ครั้งค่ะ คุณช่างเขาเถอะนะคะ ถามออยว่าเพิ่งใส่ตัวอ่อนมาได้ 3 วันมีอาการอะไรบ้างคะ 3 วันแรก ช่วง 3 วันแรกนะคะ จะ ปวดก้นค่ะ <laughs> ปวดก้นที่ฉีดยากันแท้งอ่ะ ที่คุณพี่พยาบาลเขาฉีดให้อ่ะ มันปวดมาก ปวดมากนะคะ แล้วก็ช่วง ตื่นเช้าของวันที่4วันที่3ผ่านไปไม่มีอาการอะไรนะคะ นอกจากปวดก้น <laughs> แล้วก็ช่วงขึ้นวันที่4หรือว่าวันที่3ตอนหัวค่ำไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ออยรู้สึกว่าปวดท้องน้อยหน่วงๆจี๊ดๆแต่นิดเดียวไม่มากนะคะ คุณลูกน้ำบอกว่ายินดีนะคะ ขอบคุณค่ะ อาจารย์เดียวกันรอลุ้นรอบ3 ก็แต่ต้องกระตุ้นไข่อ๋อต้องกระตุ้นไข่อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะเดี๋ยวออยพูดเรื่องกระตุ้นไข่ด้วยละกันเนาะวันนี้ ก็โอเคคุณหมอก็ เขียนใบสั่งยาเลยค่ะว่าทานยาต่อนะคะ ทานยาต่อนะคะแล้วยาที่ได้ก็จะเป็น ยาที่ได้ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ดูฟาสตันตัวเดิมนะคะ ตัวเดิมทานเช้ากลางวันเย็นอันนี้เนาะอันนี้ก็ได้มาเพิ่มแล้วก็เอสโตเฟมเหมือนเดิมค่ะ เอสโตเฟม พอดีอะยาที่ได้มาครั้งที่แล้วอะค่ะหมดวันนี้พอดีเลยอันนี้ก็เริ่มทานพรุ่งนี้นะคะเอสโตเฟมอันนี้เนาะ เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ มียากันแท้งมาให้ด้วยยากันแท้งที่คุณหมอฉีดให้ ออยฉีดมาแล้ว3เข็มนะคะ อันนี้ ที่มันเป็นแบบนี้นะคะ ออยฉีดมาแล้ว3เข็มเข็มแรกก็คือวันใส่ตัวอ่อนเลยเข็มที่2อีก1สัปดาห์ต่อมานะคะเข็มที่3วันนี้แล้วก็อันนี้ได้มาอีก2เข็มฉีดวันที่1กับวันที่8เดือนหน้านะคะยาตัวนี้เนี่ยปวดมากนะคะ แล้วตลกวันนี้มากๆเลยอะ ที่แบบออยก็คุณพยาบาลพี่ไก่นะคะเขาก็ไปรับยามาแล้วเดี๋ยวต้องฉีดยาวันนี้นะเดี๋ยวพี่ฉีดให้ไปซื้อยามาก่อนนะคะออยก็เอายาไปแล้วก็ ให้คุณพยาบาลให้คุณพี่พยาบาลพี่ไก่นะคะ เขาก็บอกเข้าไปรอในห้องเลยค่ะเดี๋ยวพี่ฉีดให้ แล้วเตรียมไงเตรียมจิกหมอนไว้เลยว่ารู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันปวดก้นมากแล้วบางครั้งเนี่ยปวด คือปวดต่อไปเลย 2-3 วันเลยนะคะ บางครั้งก็ปวดตั้งแต่ฉีดเข้าไปเนี่ยเจ็บ แค่จิ้มเข้าไปเพราะมันต้องฉีดชั้นกล้ามเนื้อไงจิ้มเข้าไปลึกมันต้องลึกมากนะคะมันก็เจ็บแล้วก็ตอนเดินยาก็ชาไปถึงปลายเท้าแล้วก็พอฉีดเสร็จก็ปวดนะคะอันนี้คือที่ผ่านมาที่ออยฉีดวันนี้ออยก็เตรียมตัวไว้เลยว่าปวดแน่เฮ้ยแต่คุณพยาบาลพี่ไก่ฉีดให้อ่ะไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บเลย ตอนจิ้มเข็มไปนะคะไม่เจ็บแล้วก็เดินยาเบาๆเบาๆช้าๆก็ค่อยเดินยารู้สึก ช้าๆนิดๆนะคะตอนดึงเข็มออกก็อ้าวดึงเข็มออกแล้วเหรอคะอะไรประมาณนี้ไม่เจ็บเลยแล้วพอฉีดเสร็จ คุณพยาบาลพี่ไก่เขาก็รีบออกไป รับคนไข้ไงแล้วเขาก็หันหลังมาบอกว่าลงจากเตียงดีๆนะคะ แล้วพอออยพลิกตัว จะลงจากเตียง ทันใดนั้นเอง อาการปวดมาเลยจ้าคือแบบบรรยายไม่ถูกอะมันปวดมากมันปวดแบบชาๆปวดมากนะคะแล้วก็เดินกระเพกกระเพกออกมาคนทั้งหน่วยมอง แล้ววันนี้คนเยอะด้วยอ่ะแล้วก็ ออกมาก็เกาะคุณแฟนเลยนะคะ ออกมาเกาะคุณแฟนปวดมาก นะคะ ปวดมากแล้วก็เดินไม่ตรงนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทั้งหน่วยก็มองกันใหญ่เลยไปทำอะไรมานะ นะ วันนี้ก็ รับยามา แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่ได้มาเพิ่มก็คือโฟลิกนะคะ โฟลิกจะเป็นอันนี้ โฟลิก อันนี้ได้เพิ่มมา 3 แพ็คนะคะ ทานวันละครั้ง ออยมีเมื่อก่อนเนี่ย ทานโฟลิกเป็นขวดแบบนี้อยู่แล้วนะคะ อันนี้ทานตั้งแต่ 3-4 เดือนก่อนตั้งครรภ์ละ ก่อนท้องแล้ว แล้วก็ได้อันนี้มา อันนี้ก็เลยไม่ทานแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะทานอันนี้เนาะ แล้วก็อีกอันนึงที่ออยไม่ได้บอกก็คือตัวสอดอะค่ะ ยาตัวสอด ออย ใส่ไว้ในตู้เย็นอะชื่ออะไรนะ โคโลเจสหรือสักอย่างเนี่ยอันนั้นนะคะ ก็ใส่ไว้ในตู้เย็นไม่ได้เอาขึ้นมานะคะ ก็มีภาพที่เคย อัปเดตอาการช่วงที่ผ่านมานะคะ ลองกลับไปดูย้อนหลังก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือยาที่ได้มาวันนี้จ่ายไป 3,475 บาท จ่ายไป 3,475 บาทนะคะ ได้ยามาเพิ่ม แล้วก็ได้ใบนัดอีก 2 อาทิตย์ต่อไปแปนด้าสาวนะคะ